สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปสอบถามกันค่ะว่านักศึกษาในมอเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการตัดต้นไม้ในมอ แต่วันนี้ตัวดิฉันเองไม่ได้ไปนะคะ วันนี้เราส่งพิธีกรภาคสนามสุดสวยไป ไปพบกับเธอเลยค่ะ
ขอบคุณพิธีกรจากห้องส่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ Ninaa นะคะ แล้ววันนี้เนี่ย Ninaa ก็จะพาทุกคนไปรับฟังความคิดเห็นจากนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการตัดต้นไม้ในครั้งนี้ค่ะ ทุกๆ คนจะมีความคิดเห็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
รู้สึกหนวกหูแล้วก็รู้สึกว่าตอนเดินกลับหอมันร้อนมากตอนกลางวันร้อนมากแบบไม่มีร่มไม้ค่ะ
ก็ไม่ชอบนะคะรู้สึกแปลกๆอะค่ะ มันไม่ชิน
ร้อน
รู้สึกเวลาเดินก็ร้อนขึ้น
ร้อนขึ้นครับ
ก็รู้สึกสงสัยนะคะว่าเดี๋ยวนี้ทำไมมอเขามีการตัดต้นไม้กันเยอะนะ
ไม่ชอบเลยเดี๋ยวนี้ร้อนมาก
ก็ ไม่เข้าใจว่าจะตัดไปทำไมอะนะคะ ก็ แทนที่จะได้อยู่ร่มๆ
เวลาสอบก็เสียง
ดัง
รบกวนไม่ได้อ่านเลยค่ะ
ผลดีอาจจะดีตอนที่แบบมีลมพัดกิ่งไม้อาจจะไม่หักลงมาทับอะไรอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้ผลเสียคือร้อนค่ะร้อนดำเดินกลับหอดำมาก เดินไกลด้วยอ้อมไม่เอาไม่ชอบ
ไม่รู้สึกไม่น่าจะมีนะคะ แต่ผลเสียคือ ร้อนร้อนมาก
มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีก็อาจจะเป็นเหมือนถ้ามันเกี่ยวกับสายไฟมันก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็เดินกับหอนี้ร้อน
เสีย
เราไม่เสียครับใช่ครับ
ก็เด็กที่เดินไปทำไมมันร้อนขึ้นแหละครับเดี๋ยวอยู่เลยนะเด็ก ใช่แต่ว่าข้อดีก็มีก็คือว่าต้นใหญ่จะได้ไม่หักพอหักแล้วไม่หักประมาณนั้น
ก็ผลเสียเนาะ เดินไปนี่ก็ไม่ร่มแล้วก็ร้อน
รู้สึกว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนมันรู้สึกแบบว่าร่มรื่นเดี๋ยวนี้มันก็โล่งๆแล้วก็ร้อนขึ้นเยอะเลยอะ
ตัดทำไมคะ
เพื่ออะไรจะเป็นสวยรักโลกนะคะ
บวชเพื่ออะไร อย่าทำอีกค่ะ
ตัดทำไมครับ
ร้อนจุงเบย ตัดทำปึ๊ด
ค่ะ ร้อนมากๆค่ะ
ร้อนชิบหายค่ะ
และแล้วนะคะข้อสรุปก็เอ็นเอียงไปทาง ไม่ต้องการให้ตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะเพราะก่อให้เกิดมลพิษต่างๆ มากมายครั้งต่อไปจะเป็นประเด็นอะไรนั้นมาติดตามชมกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ